สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ จันหนองหว้านะครับ รุ่นที่ 8 ห้อง 2 เลขที่ 29 นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะครับ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ เป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งตั้งอยู่บนเนินริมฝั่งทะเล ชายหาดคุ้มวิมานและปากอ่าวคุ้มกระเบนนะครับ ถนนเลียบชายฝั่งทะเลนะครับ ภาคตะวันออกเรียกว่าถนนเฉลิมบูรพาชลทิศ เชื่อมต่อกับจังหวัดระยองนะครับ จนมาถึงจังหวัดจันทบุรีและตราดระยะทางโดยรวม 100 กิโลเมตร ซึ่งเป็นจุดชมวิวเนินนางพญาสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศชายฝั่งทะเล ล้อมรอบไปด้วยจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ เป็นจุดที่สวยงามนะครับ และมีทิวภูเขา ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ จุดเนินนางพญานะครับ คือการควงกุญแจแห่งคู่รักนะครับ คู่รักหลายๆ คู่มีเป้าหมายที่มาเช็คอินในจุดนี้นะครับ คือการควงกุญแจนะครับ เพื่อเป็นสักขีพยานระหว่างคู่รักนะครับ บอกได้เลยนะครับ จุดเช็คอินแห่งนี้นะครับ เป็นที่นิยมของคนจังหวัดจันทบุรี สามารถมองเห็นทะเลสุดสายตาในเวลาช่วงเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกท้องฟ้าสีสวย ตัดกับทิวเขาช่างเป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ครับผมขอเชิญชวนมาเที่ยวจันทบุรีด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันครับ จันทบุรีครับ จุดเนินนางพญานะครับ